โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมแต่งรถเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแต่งรถเก่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยครับ ขายคันไหนทิ้งเนี่ย ก็รถที่ผมจะแต่งนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยครับ ไป ที่ร้านค้า เดี๋ยวขายรถทิ้งกันนะครับ รถมันเยอะเกินนะครับ ตังค์มันเยอะ เอาขายไปแล้ว เอาหมดแรกไป คันนี้ ไม่ได้ ไม่สวยเท่าไหร่เลย เอ้ย คันนี้ ก็ได้อยู่นะ เอาเลย จัดปุย เช่ S E E แล้วกัน ไอ้ แล้วรู้นะครับทุกคนมันแปลว่าอะไร ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรแต่งกันเลย เข้าลงรถ ไป เราไปที่สีกันเลย เอาสีเลยดีวะ สีขาวดีกว่ามั้ง หรือว่าจะเอาสีเขียวดี สวยอยู่นะ หรือว่าเราจะไปแรปดีวะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอลองหาก่อน ไปแรปสติกเกอร์ดีกว่ามั้ง ไปแรปดีกว่า ผมว่าแรปแม่งสวยกว่านะ เนี่ยดู เนี่ยดู อันนี้ลายงูนะ snake งูป้าป้าบอยาก เราจะเอาเป็นสีดำขาว เอ้ย น่าจะดำขาว เดี๋ยว หาดำขาว เอ้ย อันนี้แหละถูกใจโป๊เชะเลยครับ สปอยเลอร์ครับ ทำแบบแดกนะวันนี้ นี่ จัดไป เบาะ เอาสีม่วงมา สีม่วงเนี่ย เอา อันนี้เหมือนรถดิฟเลยนะ แต่ผมเอาเป็นทางเรียบ ผมก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ เดี๋ยวใส่เครื่องก่อนเลยครับ หรือว่าจะเอาล้อกันดี ล้อแหละ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อหน้ากับล้อหลังคนละแบบกันนะครับ เอาล้อหน้าก่อนก็ได้ เอ้ย ล้อหลัง เอ้ย ล้อหน้า ครับ ต่อไปหาล้อหลังครับ ผมก็จะเอาแบบสีเหลืองๆนะครับ นี่ แบบนี้เลย เนี่ยจ้าบบอกเลยจ้าบครับ อันนี้เป็นโชคโรเตียครับ อันนี้เอาให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับตรงอื่นเอาครับ เราเป็น45ครับ 4.50 ครับสวัสดี เดี๋ยวเรา ลองไป เอาลืมใส่เครื่องนี้ อันนี้ล้ออันนี้ครับ กดผิด อันนี้ใส่เนตัส 200ดีกว่า 200 300ก็พอได้อยู่ เป็นหอยทาก ใส่ยาง น่าจะเป็นยาง ยางแดกนะครับ ยางแดกสีนี่สีนี้ เอาเลย เบรก แล้วก็ไปที่ หม้อน้ำครับ หม้อน้ำใส่ไม่ได้ครับ ใส่ได้แต่อันสีเนี่ยครับ ก็ใส่ไปครับ รูป แล้วก็กล่องไฟหม้อน้ำครับ ต่อไปก็เป็นท่อครับเอาสีนี้แหละ เข้ากับตัวรถดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเทสรถกันเลยครับ ไป ดูว่าค่ามันจะประมาณไหนครับ กดในตัดไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ เส้นน้ำเงินกับเส้นแดง เอาเส้นแดงขึ้นสูงครับ โอ้โห ก็ สูงใช้ได้เลยครับ รอบรถก็ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราลองไปแข่งกันเลย เดี๋ยวเราลองไปแข่งกันดูครับ เดี๋ยวลองแข่งทางตรงก่อนแล้วกันนะครับ ทางตรงแบบไกลๆครับ 2 คันอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวดู top speed มันครับว่า วิ่งในขนาด เอาละครับ ตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าเขียวนะครับ เอาใส่ไปเกียร์หนึ่งครับ ไปเกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่ครับ 300ไปแล้วครับ 300 เกียร์ห้าครับ เกียร์ห้ายาวๆครับ ยาวๆครับ จังหวะนี้ยาวๆ 390 400แล้วครับ 400 ไปต่อครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะครับผม ไปแล้วครับ ยาวไป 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 โอ้ 430 435 440 มีนะครับ 440 440 เท่าไหร่ 443 ครับ น่าจะใช่นะครับ 443 443 ครับ ความเร็วก็ผมว่าพอใช้ได้เลยนะครับคันนี้ ประมาณนั้นเลยครับ ได้เงินมา 60,000 ไปเราไปแข่งแดกกันเลยนะครับ ผมว่าเนี่ยเราอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับ เพราะว่ามีแต่รถแรงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยดูครับสภาพรถก็เดิมๆครับ เห็นไหม มีแค่ล้อ แล้วรถผมแต่งเต็มนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะชนะหรือเปล่า ไปดูกันครับ ไปมาถึงแล้วก็ burn ยางก่อนเลย burn ยางดูชื่อกันแล้วพลังอะไร พลัง HEE อะครับ burn ยางเสร็จครับ เกียร์ว่างครับ กดในตัดไป เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง โอ้โดนนำ เกียร์สาม เกียร์สี่ เอ้ย นำได้เว้ย เฮ้ย ได้ไงวะ เอ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะเนี่ย ชนะเฉย ไปต่อเลยก็ได้ครับ ว่าตานี้ผมว่า ไม่น่าได้นะ ผมว่านะ มันทำให้เราตายใจ ดูรถมันเดิมๆครับ คาเมโลครับ เราแม่งแต่งเต็มครับ สู้มันแทบไม่ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ไป burn ยางไปแล้วครับ burn ยาง burn ยางคาเมโลมันยางเหมือนกันครับ เป็นแล้วครับใส่เกียร์ว่างครับ เบิ้ลไปทีครับ ตัดโชว์ตัดโชว์ไปแล้วครับเกียร์หนึ่งครับ อ้าวฟาวครับโอ้ท่านผู้ชมบอกฟาว โอ้โหไม่เป็นไรครับผมฟาว แหม่เสียดายมากเลยครับอันนี้บอกตรงเลย แหม่ครับตาที่แล้วก็เสียดายเลยครับออกก่อนเวลาครับเอาใหม่ก็ได้ครับ ผมว่าตานี้อาจจะไม่มีโชคลาภเหมือนตอนที่ชนะ คันที่แล้วนะครับตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าวรถกระบะว่ะ เฮ้ยรถกระบะคันนี้ มองแล้วเหมือนแบบคิดถึงภาพเก่าๆแล้วเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วครับ แหมรถคันนี้มันแบบเยอะจริงๆ หรือว่าใครอยากให้ผมแต่งรถคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมครับ ไปเลย ผมมันสู้ไม่ได้แน่นอนเลยว่ะ ไปครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนั่นไงกูว่าแล้วโดนสวน โอ้โห ไม่ทันหรอกท่านผู้ชม แหม เก่าแต่เก่าจริงๆครับคันเมื่อกี้ครับคันที่เราแข่งอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปแข่งธรรมดาก็ได้ครับ ผมว่าไม่แข่งกับธรรมดาดีกว่าเยอะ เดี๋ยวเราแบบแข่งแบบ1 กิโลดูครับว่า จะเป็นยังไง1 กิโลเนี่ยรถเราจะวิ่งได้ ขนาดไหนครับไปเบิร์นยางไปผมไม่แน่ใจนะครับว่า1 กิโลจริงหรือเปล่านะครับ ไป อันนี้ออกตัวก็ได้ครับ ไปครับ กดในตัดไปแล้วครับ เกียร์4เกียร์5เข้าไปแล้วครับ ไปครับยาวๆ ไปครับยาวๆครับ416แล้วเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูหน้านี้กันนะครับ ยาวๆยาวๆ418ครับแม่ แค่เกียร์5เท่านั้นครับโอ้ได้ตังค์เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม กด like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับผม เอ้ยก่อนไปเราเปิดกล่อง เฮ้ยได้เงิน เยอะเลยครับเดี๋ยวเปิดใหม่ เฮ้ยได้เงินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเกิน ต่อไปขอได้เงิน โอ้ได้ล้อครับท่านผู้ชม ไปอีกกล่องนึง โอ้ได้ล้ออีกแล้วครับได้เลยกล่องนึงกดไปเลย โอ้โหได้4แล้วมาก โอ้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยไปละจุ๊บจุ๊บ